ไฮ สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะครับผม กับการกลับมาเปิดใหม่ในรอบ สองร้อย ล้านปีของผมเอง เฮ้อ รู้สึกไม่ชินเลย <laughs> รู้สึกไม่ชินเลย พอกลับมาเปิดใหม่อีกรอบเนี่ย ก็วันนี้นะฮะ เราจะมาฝึกเล่น เอ่อ น้องนิมเฟียนะฮะ ถึงน้องจะมานานแล้ว แต่เราเพิ่งมาเล่นฮะ เราเพิ่งมีโอกาสได้มาเล่นน้องนะฮะ โอเค เอาละ เราจะ เอ่อ อันนี้ก่อนละมั้ง นี่แน่ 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 นี่แน่เพื่อนมาเร็ว ลงล่าง ลงล่าง นี่แน่ แปะ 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 อะ เกือบ เกือบไปแล้ว เพื่อนเอ้ย มาตีตัวนี้ เออ ยังไงดีเพื่อน น้องตาย ยังไงดี อืมสกิดสกิดนะฮะ ถ้าที่ดูต้นเกมเราก็คงจะประมาณนี้แหละ ได้แค่แบบ เอ่อ สกิดสกิดนะฮะ วิ่ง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  ง่า แปะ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  เอ๊ะ น้องตายวิวัฒนาการตอนเลเวลอะไรอ่ะ ลืมไปแล้วอ่ะ อุ๊ฟเอ๊ะ เมื่อตะกี้อะไรอ่ะ ไล่ฝั่งนู้นไปก่อนนะฮะ แล้วเราก็ค่อยช่วยน้องตาย ถอยไปน้องตาย <laughs> ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะ คนละอัน เยี่ยม ยับมี่ อุ๊ย ได้ โอเค เอ๊ะ ฝั่งนู้นไปไหนอ่ะ เย่ แต้มฟรี เราควรลงล่างแล้วนะเนี่ย ลงไปสแตนบาย เออ เต่า อืม นั่นแหละ โอเค เนาะ ว่าไงจ๊ะ โอ้ โอ้ หายไปเลย โอ้ โอ้ นี่ก็จะหายเหมือนกัน นั่นแหละ <laughs> ทีมเวิร์ก แต่ตอนนี้เราต้องกลับ แล้วเราก็ต้องกลับขึ้นไปบนแล้ว ยอ รอก่อนนะทุกคน ฉันกำลังกลับไป ตีมัน อะ แล้วก็ไม่มีใครเฝ้าล่างเหรอ ไม่นะ
Nope.
เออโอ นี่ไง ช้าไปอ่ะ เอามัน ไม่ต้องตีแล้วเนาะ ออฟจง ออบเจกต์เนี่ย ตีคนอย่างเดียว
Hello there.
โอ้ หายไปเลย หายไปเลยคุณพี่ Stand by เออ อ้าว ยอมแพ้ซะแล้วไม่ ยังฝึกเล่นได้แค่นิดเดียวเองอ่ะ แต่ก็เอาเหอะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็หลังจากนี้อาจจะเปิดไมค์แบบนี้บ่อยขึ้น แต่ก็ อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากหรอกมั้ง หรือบางทีเปิดมาปุ๊บก็อาจจะเออ ไม่ได้แบบว่าพูดทักทายอย่างเป็นทางการอะไรเนาะ เนาะคืออะไรก่อน โอเค ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย